ยันกล้อง
โอ้ยน้ำก็แห้ง
เออทอดตะวันจวด
แห้งขนาดเนาะ
ปลา คาบของ ก็ยังติด
ผักหวง
อันดับน้ำหมูคือเก่าอยู่เนาะบ่มีเบาบาง
น้อยน้อยน้อย
เขา ไปที่ให้เขาเอิ้น เออกินเขากันอะไรน้องเอ้ย ผมสิบ่อยากถือแล้ว ก็บอกเขาเอาเบอร์มาให้ จานอยู่มัน
โดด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 เอา อาญะคือเก่า อาญะคือเก่า นี่ก็กำลังมา ตั้งสะดุ้งครับ
ทางขามัน น้ำแห้ง ยังน้ำบ่อยู่เลยผู้ป่าก็ได้ <laughs> น้ำแห้ง
หนูก็ต้องไปมองหน้าสารเพิ่น เอา ยกน้ำบนเล็กเอาไปถือแล้วเราจะเห็นบ่ถือดอกนี่เอาดังไงลงบ่ถือ ลงแล้วคนไปลงปังทาง เออย่างไปทางน้ำมูลได้ทีสินะ ไปย่านน้ำแต่ที่มันยกอย่างนอกมันน้ำเต็มบ่ถือแล้ว
โอ้โดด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 คือเขาครับ เข้าสู่บ้านนะครับพี่น้อง
เฮ้ยดีไว้ทางนั้นเฮ้ยดีวะ
นะไปยกน้ำมูลคนผุนนะ
นี่หม้องนี้หม้องกกขามเป็นตาถูกเดะนี่ เห็นไหมครับ หม้องชื่อกกขามนี่เป็นตาเข้าเนาะนี่
โอ้นี่
นี่หม้องเว้านี่
มองย้ายแต่ว่ายกในนั่งน้อยนี่
แม่น
นี่ชื่อกกขามนี่ผมว่าเป็นตาเข้าเลยน้ำสิพอดีนะ
เจ้าต้องเบิ่งเพิ่น ยกไป
นี่
ทางง่ายความเดี๋ยวมันตอนในหกมันบ่ได้ทาง
ย่างเข้าไปจักหน่อยก็วางลงริมตลิ่งน่ะเป็นตาถูกดีไหมเบิ่งทรงน้ำมันอันนี้
หกแล้วมันหก
มันวน
ไอ้เจ้าบ่ได้ทางไว้
โอ้
บ่ได้แจ้งไว้
กำลังหาหม้องครับพี่น้อง หาหม้องหาบ่อนในการยกยอ
ได้มือแล้วจักโล
โอ้ยโดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว
โอ้ยมือละเท่านี้แหละโอ้มันตัวตักแม่นมันตัวนี้นะ
โอ้นี่บ่แม่นป่าซิ่วแก้วตัวนี้
แม่นไม่ใช่บ่ถือ
บ่ถือเจ็บ
บ่
อ๋อ
เอาซิวแก้วก็มีแล้วนะโอ้บ่น่ะตกลง
ที่แก้วมีแล้ว
ซิวแก้วอยู่พุ่นซิวแก้ว
น้ำร้อยไปกัน
ซอยพุ่น
แก้วว่ามันยกเอาป่าซิ่วแก้วว่าแม่นตัวนี้
อ่า
<laughs> โอ้นี่ ขัดอันนี้พร้อมตัวนี้
เพิ่นอยากได้เพิ่นอยากได้ปลาคาบของ
นี่ล่ะแนวแซ่บครับปลาคาบของแนวแซ่บ
ปลาข้าวฟอง โอ้
เอ้า
ครูผ้าเพิ่นอยากได้
หมูเจ้าบ่เอามาเอาไว้เลย
อยากได้ปลาข้าวฟองอยู่
ตั้งน้ำน้ำจังน้อยครับเจ้าสิใจ ตั้งของน้ำจังน้อยขัดไป เอาหลักมาคัดไปหลักพุ่นหลัก ละหน่อย
โดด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 คือเขาโอ้ยบ่ทันมันเนาะ
ท่านบ่ มันจะตัวน้อย
สะดุ้งมันน้อยหลายพี่น้อง
น้ำมันแห้ง
บ่ทัน น้ำก็แห้งพอน้ำ
เอานะ
พอยกขึ้นมันก็เลยแบบ ปลามันก็ อันนี้ออกไปครับ เข้าสู่บ้านครับพี่น้องเข้าสู่บ้าน ยอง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 
ตัวน้อยเนาะปลากันได้
จะไปถึงไหน เงิน
เข้าสู่บ้านครับผม
ปลาซอยแม่นี่ปลาซอยล้วนๆไม่ตั้งตัวน้อย
ไหลแห้งบ่ถือดีนวลนี่
มันลดลงบ่คือมันคือไหลแรงขึ้นหรือว่า
เพิ่มแล้วเพิ่ม
น้ำเพิ่มขึ้น
โอ้น้ำเพิ่มขึ้น
มันหมดทั้งไตมันบ่ทันได้หลายมันเลยสัตว์แห้งคันทั้งไตมันหลายมันสิอยู่มันสิบ่
อืม มันสิอยู่น้ำพอดีพอดีมันก็สิถูกดีเนาะ
เออ
ได้อีกไปหนัว ได้อีกไปป่า
หัวตัวโยกสิโลนึงนี่ล่ะอยู่นี่
เออ
ยังมาไหม
เออด้านหน้าถึงว่าไม่เราแต่
โอ้ออเดอร์นี่แบบว่าแน่นเอียดเลยตัวนี้ออเดอร์นี่
จ้าผมว่าคนมาสั่งหลายหลายทั้ง
เอา <laughs> ขายนำบ่ทันพี่น้อง <laughs> เออ
ป่าบ่ทันขาย ป่าบ่ทันขาย
มันแห้งเอายาก เสียงสะดุ้งเลยเนาะตามแม่งเขา มันสิเห็นอยู่รถต้นไม้ น้ำติดขา ก็ใส่บ่ได้ที่
มาหลายแต่ปากมากกว่า ไม่ใช่ได้ด้วย
เอารถอะไรมัน
เราตามหาสะดุ้งโอ้ยข้านเอามาสั่งมันสิเดี๋ยวเรื่องสั่งไม่ก็ได้มัน นี่ไรแกง เอาไปนักแม่
โอ้ยบาดเวลา ใครเป็นล่ำรถเวลาเฮ็ดอะไร
ไม่ก็ไปเป็นนี่เนาะไปตัดเอานั่นใคร
บ้านเพื่อนเดียวเฮ็ดได้ปากกาบ่ดีกัน โอ้ เออเขาเล่นไปเอาเลย เดี๋ยวมาหลายอยู่สิ
มันก็ตัวน้อยตัวใหญ่ถ้าเดี๋ยวตัวใหญ่นวดมันก็บ่ได้แล้ว
อึบโอ้ยโดดออกเบิดตัวใหญ่ก็ได้
เด้ถูกอยู่บาดนี้ ปลาน้อยปลากระป๋องหลายแต่
มันเดี๋ยวไว้เพี้ยนมันดอกปลาของอ่ะ
อะไร
ไว้ใครบ่ได้เลยเนี่ย
เป็ดเดี๋ยวปักปลาเป็ด
ยืมตาเรียกผู้รู้เลยนี่แดงปากมันน่ะ ว้าว ดีมั้ง
แต่กระทงก็
เดี๋ยวไปเบียร์ผู้งานที่ แชมป์เราก็ต้องตัดตังออก
เดี๋ยวให้ตากแล้ว
เปิดห้องแล้ว ไอ้หมกหมอแล้วเจ๊เอ็ดเมนูอื่นบ่ได้หรอกมันสิน้อย
เอามาตั้ง
หมกหมอยำได้คนหัว
ไม่เว้นปักน้ำมนต์ปักน้ำมนต์ขั้นดีๆมุกใส่ไปตอง ปิ้งใส่ไปตองต้นพวกนี้กัน ปักน้ำมนต์
โอ้ยมันย่านกล้องเว้ยป่า
พุ่นน่ะสวดสวดอยู่เอา
ป่าย่านกล้อง มึงบ่มีกล้องนะถือว่าซั่น
<laughs>
ยังมีกล้องบ่ดี
เออ
กับคนมาถามซื้อดีๆเด้อหนึง บ่ถือ
<laughs>
โอ้ย
บ่นี่นะยกบ่เคยยกเสีย
โอ้พุ่นน่ะถือ ตั้ง
อากาศ
สวดสวดสวด ยำยำยำ
เต็มหมดแล้วพี่กายนี่ไปนี่เต็มหมดแล้วนี่น้ำมันร้อนจังน้อยลงเลย
มื้อนี้บ่ครับอ่อนๆนี่คือเอาลงจังซี่ล่ะติ
ลงที่ยาวเหยียดเลย
อืม
เลี้ยงแถวกันใส่ลายอยู่นี่แหล้ว